สอง สาม
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาทิตอีกแล้ว มาเวลาค่ำๆ พร้อมน้องเปรมมื้อนี้ ได้เมนูแกงอันนี้พี่น้อง กับแจ่วบอง แกงผักขี้เหล็ก กับแจ่วบอง น้องเปรมก็ได้ไก่ทอดกับไก่ทอดพร้อม ใส่กับผัก ผักวางปิ ใส่กับข้าวเหนียว 10 บาทครับ มา มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน สีเจ้าๆ จักหน่อยมันมืด คาเวียกคางานพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ข้าวแลงนำกัน แซ่บๆ เลย มะระอ่อนๆ
ลองชิมดู
แกงผักขี้เหล็กใส่ตีนไก่พี่น้อง
แตงกวาอยู่นะ
ผักขี้เหล็กใส่ตีนไก่ เข้าท่าอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่
ไก่
ของมัก ของมักคือเก่า
ไก่ทอด
น้องเปรมได้หยัง น้องเปรมได้หยัง
ไก่ทอด
ไก่ทอด ซดน้ำนัวๆ พี่น้อง แจ่วบองเจ้าประจำ
ฮะ นะ นี่บ่
แจ่วบอง ใส่มะระพี่น้อง นัวๆ
ไม่เป็นไร
แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง อาหารบ้านเฮาจั่งซี้พี่น้อง เออ มา ลูกน้อง อย่ากัดกันเด้อ ห้ามกัดกันนะ ผักมันปูเนี่ย ฝนตกพี่น้องแม่
ใช่
ฝนตกเบิด
เครื่องบิน
ช่วงค่ำ เบิดตกเบิดมื้อ
แม่มีคนคุยสองเจ้าแล้ว
<laughs> เอฟซีนำมา ใส่ตีนไก่พี่น้อง
ฮะ ไปดำ ดำ
กินดี อย่ากัดกันเด้อ
เอ๊ะ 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 อย่า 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 เหยียบสวนผักไม่ได้
บรรยากาศนี่สวนผักพี่น้อง แล้วก็อื้อ จังเป็นหน่วย เห็นเนียนมือ พี่น้องมึง <laughs> เนียนมือหน่อย
ลูกเล็กเท่าเนี้ย ตอนนั้นที่ยังไม่ถ่ายคลิปอ่ะ มีแตงกวาเกิดด้วย เอาไปกินได้
มันไม่สุก บ่ต้องให้มันสุกพี่น้อง จำถ้วยใกล้ๆ นี่ เอามาสุบเลย
เนื้อดิบกระดูกอร่อย
ไผมา ปลากุ้งมา
ใช่ ขอบคุณว่า
ปลาบ้าน แซ่บบ่
แซ่บ
โอ้กินดีตีนไก่
ปีกไก่
มักตีนไก่พี่น้อง มาปลากุ้งกินเขากินเขา
รำ เอานะ รับ ไปเลย
<laughs> ลุงน้องเพิ่น ขายกินกระดูก
เมื่อกี้จะแม่นปากไม่อ้าปาก
ลูกน้องสีไหน
ดำดำเหลืองเหลือง
หมาเพิ่นมีแต่ดำเบิดพี่น้อง
ไม่
ดำดำหัวตา
อันเนี้ยดำดำเหลืองเหลือง
อืม ดำหัวตา
ดำหัวตา มีสีขาวนิดเดียว
เออนี่ผัก ขี้เหล็กพี่น้อง
เอาออกไป
อืม
ลิ้นยังดำ
อืม
จมูกดำกิ๊ดกี่
<laughs>
อยู่ในความมืดนะหาตัว
<laughs> ผักมันปู ผักมันปูพี่น้อง ทอดใส่ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดียว
ไปไหนอะ แกงขี้เหล็กบ่เลย วิธีทำให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวว่างๆ อันนี้มันเด้งด่วน ก็ให้เอาอันนี้มันออกนะ อืม ตีนเปื่อยๆ อืม อืม
สิบโลขึ้น 10 โล 2 ขีด มานี่สามตัว
เข้าท่าครับพี่น้อง เปื่อยๆ แกงตีนไก่
กินได้นะ บอกว่าต้มจืด ต้มจืดมันใส่ก็ได้ ได้ละเด้อ
สดเลย เข้าตาครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บไปอีกอย่างพี่น้อง
วันก่อนนี่กูไปกุ้งมานี่แหละเมื่อวาน อะไร ไปทำขนมครก
โอ้ย แล้วแรกไปอีกพี่น้อง แซ่บๆ กับแกงตีนไก่ คอไก่ ขาไก่ ใส่ผักขี้เหล็กครับ นะ ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับ มักก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามชมครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องเจ้า มันมืด มันค่ำ ฮะ น้องเปรมมาแล้ว น้องเปรมกินต่อได้บาด <laughs> เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เอา น้องเปรมมาเร็วๆ
เดี๋ยว ครับ ขอบคุณครับ
ตั้งใจหน่อยสิ
ขอบคุณครับ เอ้ย อะไรอีกเนี่ย
หมา
ตกใจเลย